พวงมาลัยครับเบาดีครับไฮดรอลิกครับ ยกสัมผัสได้ดีมากครับคล่องตัวดีมากครับก็ทาง บริษัทก็มาติดตามดูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะอยู่ตลอดครับผมก็คงจะมั่นใจในการบริการของเขาคุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยครับ สวัสดีครับผมช่างนัทครับเปิดร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรก่อนเราก็ใช้รถไถตักอยู่ครับมันตักไม่ทันครับ พอดีไปเห็นบริษัทแชมป์มีรถโชว์อยู่ถ้าเราซื้อรถเก่าก็ต้องไปซ่อมเรื่อย ก็ไปได้รถแชมป์มาไม่ต้องมาต่อเติมอะไรเหมือนรถเก่านอกพวงมาลัยครับเบาดีครับไฮดรอลิกก็ ยกสัมผัสได้ดีมากครับคล่องตัวดีมากครับ ก็ทาง บริษัทก็มาติดตามดูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะอยู่ตลอดครับผมก็คงจะมั่นใจในการบริการของเขาก็มีรถสวิตบริการด้วยเปิดมามากกว่า30 ปีแล้วครับ ใครที่อยากจะใช้รถตักครับก็ลองให้หันมาดูรถแชมป์ครับราคาก็ไม่แพงครับก็ใช้ดีครับเรื่องจุกจิกก็ไม่มีเลยนะครับที่สำคัญก็มีบริการตรวจเช็คฟรี 3 ปีเลยนะครับใช้รถใหม่ดีกว่าซื้อรถเก่าแน่นอนครับผมซื้อมายังไม่เคยซ่อมเลย <laughs> ตัวนี้ดีมากครับตัวนี้คุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยครับ แชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย